สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังเดิมของเรากับพอดแคสต์ AkashicPortal เรื่องเล่าจากอากาชิก ที่นี่ที่ที่เราจะออกเดินทางผ่านเรื่องราว เพื่อสำรวจมิติที่ลึกซึ้งของชีวิต และจิตวิญญาณไปด้วยกันค่ะ มิ้นนะคะ เคยลองเงี่ยหูฟังในความเงียบที่สุดไหมคะ ไม่ใช่แค่ความเงียบของเสียง แต่เป็นความเงียบในใจของเราเอง ในความนิ่งสงัดนั้น เราอาจจะเริ่มได้ยินจังหวะที่ยิ่งใหญ่กว่าเสียงหัวใจของเรา จังหวะการเต้นของชีวิต จังหวะของโลก และอาจจะจังหวะการหายใจของจักรวาล คอนเซปต์ในวันนี้ชวนให้เราจินตนาการตามค่ะว่า ถ้าหากจักรวาลอันไพศาลนี้คือสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์หนึ่งเดียว และการถือกำเนิดหรือดับสูญของดวงดาว เป็นเพียงจังหวะการหายใจเข้าออกของมัน แล้วพวกเรามนุษย์ตัวเล็กๆ จะเป็นอะไรได้ บางทีเราอาจเป็นเหมือนเซลล์เล็กๆ เซลล์หนึ่งในร่างกายของจักรวาล ที่มีหน้าที่และจังหวะชีวิตเป็นของตัวเอง แต่ก็เชื่อมโยงและเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจที่ยิ่งใหญ่นั้นเสมอ เรื่องราวในวันนี้มีชื่อว่า เมื่อจักรวาลหายใจ ขอเชิญทุกคนผ่อนคลายลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าให้ลึก และหายใจออกให้ยาว แล้วปล่อยให้เรื่องเล่าของนักเดินทางคนนี้ พาเราไปสัมผัสถึง จังหวะชีวิตของจักรวาล พร้อมๆกันค่ะ
ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีสัมผัส ตัวตนของผมล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขต ผมไม่รู้ว่าตัวเองมีร่างกายอยู่หรือไม่ ความคิดคือสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าผมยังคงดำรงอยู่ แต่การดำรงอยู่นี้ช่างว่างโหวงและอ้างว้างเหลือเกิน ผมคือใคร ผมมาจากไหน คำถามเหล่านี้ไร้ความหมายในสุญญากาศแห่งนี้ ผมพยายามนึกถึงใบหน้าคน พยายามจินตนาการถึงสีเขียวของต้นไม้ หรือความอบอุ่นของแสงแดด แต่ทุกอย่างกลับเลือนรางและว่างเปล่า เป็นเพียงเศษเสี้ยวของแนวคิดที่จับต้องไม่ได้ ผมคงอยู่ในสภาวะนี้มาเนิ่นนาน นานจนเกือบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับความไม่มีอะไร จนกระทั่ง ผมรู้สึกถึงมัน มันไม่ใช่ความรู้สึกที่มาจากประสาทสัมผัส แต่มันคือแรงสั่นสะเทือนที่ละเอียดอ่อน แผ่ซ่านมาจากใจกลางของความว่างเปล่า เป็นจังหวะที่เชื่องช้า มั่นคง และยิ่งใหญ่กว่าจะเปรียบเทียบกับสิ่งใด ตูม ตูม มันคือจังหวะการขยายตัวแล้วหดตัวที่กินเวลาชั่วนิรันดร์ ราวกับเป็นเสียงการเต้นของหัวใจดวงมหึมา หรือเสียงลมหายใจที่ลึกสุดอย่าง ในตอนแรก ผมเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่รับรู้ถึงจังหวะนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวตนของผม ความคิดของผม เริ่มสั่นพ้องไปกับจังหวะนั้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อจังหวะหายใจเข้าเริ่มต้น ผมรู้สึกถึงการตื่นตัว พลังงานอันไร้รูปทรงเริ่มก่อตัวขึ้นมาจากความว่างเปล่า จุดแสงเล็กๆ นับล้านล้านจุดสว่างวาบขึ้นมารอบตัวผม พวกมันคือดวงดาวที่กำลังถือกำเนิด คือกาแล็กซี่ที่กำลังก่อตัวเป็นเกลียวคลื่นอันงดงาม ผมเห็นภาพของประวัติศาสตร์จักรวาลฉายซ้ำด้วยความเร็วสูง บิ๊กแบง การรวมตัวของสสารและชีวิตที่เริ่มผลิบาน ผมรู้สึกถึงความปิติยินดี ความหวัง และพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่อัดแน่นอยู่ในทุกลมหายใจเข้านั้น และเมื่อจังหวะหายใจออกมาถึง ทุกอย่างก็เริ่มคลายตัวลง ช้าๆ ดวงดาวที่เคยสุกสว่างเริ่มมอดดับลง กลืนหายกลับไปสู่ความมืด กาแล็กซี่ที่เคยหมุนวนอย่างทรงพลังก็ค่อยๆสลายตัว ทุกสรรพสิ่งคืนกลับสู่ความว่างเปล่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัวอีกต่อไป มันคือความสงบ คือการพักผ่อน คือการยอมรับในความเปลี่ยนแปลง ผมล่องลอยอยู่กับการหายใจของจักรวาลนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกิด ดับ เกิด ดับ เป็นวัฏจักรที่ไม่สิ้นสุด แล้วผมก็เริ่มตระหนักถึงบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ในบรรดาจุดแสงนับล้านล้านจุดที่สว่างวาบขึ้นมาในแต่ละลมหายใจเข้า มีจุดแสงหนึ่งที่ผมรู้สึกเชื่อมโยงด้วยเป็นพิเศษ มันคือจุดแสงเล็กๆสีฟ้าอมเขียวที่สั่นไหวอย่างอ่อนโยน เมื่อผมเพ่งสมาธิไปที่มัน ผมก็ได้ยินเสียง ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงประสานของชีวิตนับพันล้าน เสียงหัวเราะของเด็กทารก เสียงคลื่นกระทบฝั่ง เสียงลมพัดผ่านใบไม้ เสียงของการสวดภาวนา และความเจ็บปวดจากการสูญเสีย ผมเห็นภาพ ชายหนุ่มกำลังมอบดอกไม้ให้หญิงสาว แม่นกกำลังป้อนอาหารให้ลูก ทหารในสนามรบ และนักปราชญ์ที่กำลังนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ ผมรู้สึกถึงทุกอารมณ์ของพวกเขา ความรัก ความกลัว ความสุข ความทุกข์ ราวกับเป็นอารมณ์ของผมเอง และที่น่าทึ่งที่สุด คือจังหวะชีวิตของพวกเขาทั้งหมด การเต้นของหัวใจ การหายใจเข้าออก ล้วนสั่นพ้องเป็นจังหวะเล็กๆ ที่สอดประสานไปกับลมหายใจอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ผมคือหนึ่งในนั้น ผมไม่ใช่แค่วิญญาณที่ล่องลอยอยู่แล้ว แต่ผมคือเซลล์หนึ่ง เป็นเซลล์เล็กๆ บนดาวเคราะห์สีฟ้ากลืมเขียวนั้น และเป็นเซลล์หนึ่งในร่างกายของจักรวาลนี้ การตระหนักรู้นี้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ผมไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการอีกต่อไปแล้ว แต่ผมคือผู้มีส่วนร่วม ทันใดนั้นเอง ก็เกิดความผิดปกติขึ้น ในระหว่างจังหวะหายใจเข้าครั้งหนึ่ง เกิดคลื่นกระเพื่อมที่รุนแรงและบิดเบี้ยวขึ้น มันเหมือนกับการสำลัก หรือการสะดุดของลมหายใจ ผมรู้สึกถึงคลื่นแห่งความเจ็บปวดและความสับสนที่แผ่กระจายไปทั่วทั้งร่างของจักรวาล จุดแสงสีฟ้าที่ผมเชื่อมโยงด้วยสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ผมได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงแห่งความเกลียดชัง ความโลภ และความแตกแยก มันดังกว่าเสียงประสานแห่งชีวิตที่ผมเคยได้ยิน พลังงานด้านลบเหล่านี้กำลังสร้างลิ่มทางขวางการไหลเวียนของลมหายใจของจักรวาล ผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดของจักรวาล ราวกับเป็นความเจ็บปวดของผมเอง ผมจะทำอะไรได้บ้าง ผมเป็นเพียงเซลล์เล็กๆเซลล์หนึ่ง จะไปต่อกรกับความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไร ความสิ้นหวังเริ่มคลืบคลานเข้ามา แต่แล้ว ผมก็ตระหนักได้ว่า ผมไม่ได้อยู่คนเดียว ผมรู้สึกถึงเซลล์อื่นๆ จุดแสงอื่นๆทั่วทั้งจักรวาล ที่กำลังรู้สึกถึงความเจ็บปวดนี้เช่นเดียวกัน และพวกเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ ผมรู้สึกถึงคลื่นแห่งความสงบที่ส่งออกมาจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้น รู้สึกถึงคลื่นแห่งความรักจากเนบิวลาที่กำลังก่อตัว และรู้สึกถึงคลื่นแห่งความหวังจากดาวเคราะห์อื่นๆที่มีชีวิตอาศัยอยู่ พวกเรา เซลล์ทุกเซลล์กำลังทำในสิ่งเดียวกันโดยสัญชาตญาณ ผมจึงหลับตาลง ไม่สนใจเสียงกรีดร้องแห่งความแตกแยก แต่หันกลับมาสนใจจังหวะอินภายในของตัวเอง ลมหายใจของผมเอง ผมไม่ได้พยายามต่อสู้กับความเจ็บปวด แต่ผมยอมรับมัน แล้วผมก็เปลี่ยนมัน ผมหายใจเข้า รวบรวมความรัก ความเข้าใจ และความเมตตาทั้งหมดที่ผมพอจะนึกถึงได้ แล้วผมก็หายใจออก ส่งพลังงานเหล่านั้นกลับคืนสู่จักรวาล มันเป็นเพียงคลื่นพลังเล็กๆ เหมือนหยดน้ำในมหาสมุทร แต่ผมไม่ได้ทำมันคนเดียว หยดน้ำของผมได้รวมเข้ากับหยดน้ำของเซลล์อื่นๆอีกนับล้านล้านหยด จนกลายเป็นกระแสธารแห่งพลังบวกที่ทรงพลัง กระแสธารนี้ไหลเข้าชะล้างลิ่มแห่งความเจ็บปวดนั้น ไม่ได้ทำลายมัน แต่ค่อยๆโอบอุ้ม และเยียวยามัน จนมันค่อยๆสลายและกลมกลืนกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจอีกครั้ง จังหวะการหายใจของจักรวาลกลับมามั่นคงอีกครั้ง และดูเหมือนจะลึกซึ้ง และสงบสุขยิ่งกว่าเดิม ผมลืมตาขึ้นในความว่างเปล่าที่คุ้นเคย แต่ตอนนี้มันไม่ว่างเปล่าอีกต่อไปแล้ว มันเต็มไปด้วยการเชื่อมโยง เต็มไปด้วยชีวิต ผมเข้าใจแล้ว หน้าที่ของเซลล์อย่างผม ไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเอง แต่คือการดูแลจังหวะของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อที่ลมหายใจโดยรวมของจักรวาลจะได้งดงามและสมบูรณ์ การเดินทางที่แท้จริงของผมไม่ใช่การค้นหาว่าตัวเองเป็นใคร แต่คือการเรียนรู้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ และนั่นก็คือเรื่องราวของเมื่อจักรวาลหายใจนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องเล่าของนักเดินทางในวันนี้ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กลง แต่ในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆใช่ไหมคะ แนวคิดที่ว่าเราทุกคนคือเซลล์ในร่างกายของจักรวาลทำให้เรามองเห็นการกระทำความคิด และอารมณ์ของตัวเองในมุมใหม่ ทุกครั้งที่เรามีความสุข เรากำลังส่งคลื่นแห่งความสุขเล็ก ๆ เข้าไปในกระแสเลือดของจักรวาล
ทุกครั้งที่เราให้อภัย เรากำลังช่วยเยียวยาบาดแผลของจักรวาล และทุกครั้งที่เราเกลียดชังหรือทำร้ายกัน เราก็กำลังสร้างลิ่มที่ทำให้ลมหายใจของจักรวาลต้องสะดุดลง เราทุกคนเชื่อมโยงกัน ไม่ใช่แค่ในทางนามธรรม แต่ในฐานะส่วนหนึ่งของชีวิตเดียวกัน การดูแลหัวใจและความรู้สึกของตัวเองให้ดี จึงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป แต่คือความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ต่อจักรวาลทั้งใบ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ มินก็มีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้ลองนำไปอยู่กับตัวเองเงียบๆค่ะ ถ้าการหายใจเข้าออกของคุณในแต่ละครั้ง คือจังหวะเดียวกับการหายใจของจักรวาล ลมหายใจต่อไปของคุณจะเต็มไปด้วยความรู้สึกใด ขอบคุณสำหรับการเริ่มเดินทางในวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน AkashicPortal ตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ